ส่วนตัวที่สองนะครับก็จะเป็นหุ้นยิ้มนะฮะก็คือตัวของ ดี วี แปด นะโอ้โหเมื่อวานนี้บวกไป ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบชน ceiling เลยนะครับก็มีข่าวว่ามีทายาทตระกูลดังนะเตรียมที่จะมาอ่าบริหารนะครับแล้วก็จะผลักดันให้เป็น Bitcoin Treasury นะก็คล้ายๆกับเอ่อเพื่อนๆคงได้ยินหุ้นในอเมริกานะชื่อ MicroStrategy อะไรเงี้ยก็เป็น อ่าซื้อ Bitcoin เข้ามาใส่ในบริษัทอะไรประมาณนี้นะอ่าแล้วก็นอกจากจะทำเป็น Bitcoin Treasury แล้วนะก็จะพัฒนาเรื่องของธนาคารเว็บสามด้วยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะปักธงให้เป็นเรียกว่าอ่าพระเอกนะครับของวงการคริปโตในอาเซียนนะ เออแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีการแจ้งตลาดเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำคำเสนอซื้อด้วยนะครับก็เป็นกลุ่มทุนใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาสวมบริษัทเนี่ยนะครับแล้วก็เขาก็จะทำ tender ที่ราคา ห้าสิบหกสตางค์ด้วยแต่ว่าราคาหุ้นก็ วิ่งไปเจ็ดบาทกว่าแล้วนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ ดี วี แปด นะครับ คราวนี้ไหนๆเพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะเกี่ยวกับ ดี วี แปด นะอ่ะเดี๋ยวผมก็มาเล่าเพื่อนๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับคราวนี้ก่อนไปเนี่ยเราไปดูเรื่องของราคาหุ้นก่อนดีกว่านะครับจะได้ประกอบทำความเข้าใจนะ ดี วี แปด นะครับผมล่างไว้ให้ละ นี่นะฮะก็หุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหุ้นที่จะเรียกว่าปางตายก็ได้นะนะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยปีหนึ่งอ่ะก็มีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทบวกลบนะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสื่อโฆษณาเอ่อ สื่อโฆษณาณจุดขายนะก็คล้ายๆว่าเอ่อทำคล้ายๆว่าเหมือน present ขายของอะไรนะที่ที่เคาน์เตอร์เลยฮะจัดงานอีเวนต์ทำสื่อออนไลน์นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เราเห็นนะอุตสาหกรรมโฆษณามันลำบากมากนะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็เขามีรายได้แค่ ปีละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบวกลบนะครับส่วนผลการดำเนินงานก็ ช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่ขาดทุนนะก็ขาดทุนปีละ สิบถึงสี่สิบ ล้านบาทซึ่งทรงแบบเนี้ยนะครับธุรกิจแทบจะไม่ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะครับ ภาษาหุ้นเขาเรียกว่าเป็นเป็น shell company นะครับคือเป็นโครงโครงแล้วก็เป็น target สำหรับการถูก take over เพื่อเอาธุรกิจใหม่อ่ะเข้ามาสวมนะครับนี่คือลักษณะของโครงสร้างเขาเนาะอ่ะคราวนี้หุ้นตัวนี้มันเริ่มมีประเด็นกันตอนประมาณช่วงอ่าช่วงนี้ฮะประมาณสักเดือน ก็จะว่าเมษายนนะครับคือหุ้นน่ะเริ่มขยับขึ้นมาแปลกๆนะครับจากประมาณสักสี่สิบกว่าตังค์นะครับวิ่งไปประมาณสักสองบาทนะครับตลาดหลักทรัพย์ก็ ส่งหนังสือไปถามแล้วเฮ้ยมีพัฒนาการอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับบริษัทก็ตอบว่าไม่มีนะครับพอไม่มีปั๊บอ่ะไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มีตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่ากันผ่านมาอีกสามวันหุ้นขึ้นอีกแล้ว อ้าวตลาดหลักทรัพย์ถามอีกรอบนึงเฮ้ยทำไมถึงขึ้น นะครับมีข่าวลือเทคโอเวอร์ของบริษัทต่างชาตินะตลาดหลักทรัพย์บอกได้ข่าวมานะครับ ดี วี แปด ก็แจ้งตลาดบอกว่าไม่มีไม่ได้ข่าวไม่รู้ <laughs> อ่าไม่เป็นไรก็ถามมาก็ต้องตอบไปนะครับก็ตอบแล้วก็ขึ้นต่อนะครับตอบไปเรื่อยๆตึ๊ดๆๆเอาแกก็ไปของแกเรื่อยๆนะ คราวนี้ล่าสุดนะครับหุ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะครับจนถึงประมาณสัก ต้นเดือนมิถุนายนนะครับเห็นไหมอันนี้ขึ้นมาตั้งแต่เดือน พฤษภานะสองเดือนนะมาเดือนมิถุนายนนะครับก็มีรายงานนะครับแจ้งตลาดหลักทรัพย์ฟอร์ม สองสี่หกขีดสอง นะครับก็มีผู้ถือหุ้นรายหนึ่งนะครับก็มีการ ได้หุ้นเพิ่มเข้ามา อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะรายงานครั้งเดียวเลยนะก็ทำให้หลังจากการรายงานเขาก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเริ่มมีนักทุน รายหนึ่งเข้ามาเก็บหุ้นก้อนใหญ่แล้ว นะครับเก็บปุ๊บรายงาน สองสี่หกขีดสอง อ้าวขึ้นต่อสิอ่าไม่สนใจนะหุ้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนล่าสุดเนี่ยนะครับมาประมาณวันที่สามนะครับอ่าสาม กรกฎาคมนะครับก็มีอ่าบริษัทนะครับก็ได้อ่าตลาดหลักทรัพย์นะครับกลต.สิเออก็ได้รับแบบฟอร์มเขาเรียกว่า สองสี่เจ็ดขีดสาม นะครับซึ่งเป็นแบบที่เอาไว้ยื่นให้กับทางการว่าเฮ้ยฉันอยากจะเข้า Take over นะครับบริษัท ดี วี แปด นะจากกลุ่มผู้ถือหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็แจ้งอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สามกรกฎาคมนะครับผ่านแบบฟอร์ม สองสี่เจ็ดขีดสาม ก็แจ้งแล้วล่ะว่า ฉันนี่แหละฉันอยากจะ take over บริษัทนี้นะครับก็เป็นกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งที่ที่แจ้งตลาดเข้ามานะครับคราวนี้พอแจ้งปั๊บเนี่ยหุ้นก็ตึ๊ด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 แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ก็ตอบรับไปตอบรับมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าตอนนี้อยู่ในช่วงของกระบวนการนะครับที่จะทำคำเสนอซื้อนะครับแล้วก็ทางบริษัท ดี วี แปด เองก็ต้องมีการเอ่อเขาเรียกว่าไปสร้างอ่ะไปจ้างอ่าอ่าผู้ที่ปรึกษาการเงินอิสระเพื่อให้คอมเมนต์กับผู้ถือหุ้นว่าเฮ้ยควรจะขายไหมนะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของกระบวนการแต่ว่าราคาหุ้นก็ไม่รอไงพี่แกก็ไปละเจ็ดบาทสิบนะอ่ะนี่ก็ก็เป็นเรื่องราวนะที่ที่ไล่กันมาให้ฟังเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า หุ้นเนี่ยนะครับคือมันขึ้นมาตั้งแต่ เจ็ดสิบแปดสิบ ตังค์อะนะไปจนเจ็ดบาทแล้วเนาะเพราะงั้นใครที่จะตามเข้าไปเล่นนะ <laughs> คุณก็ต้องรู้ว่าคุณเสียเปรียบเขามากนะอ่าใครที่จะจะตามเข้าไปเล่นนะครับแต่คราวนี้ไอ้ที่เขาทำทำกันอยู่เนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็ก็ก็ไม่แน่ใจนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เอามาให้ดูนิดนึงนะครับก็คือในแบบฟอร์ม สองสี่เจ็ดขีดสี่ นะครับก็กลุ่มนะครับนักลงทุนที่จะ เข้ามาทำคำเสนอซื้อชุดนี้เนี่ยก็มีทั้งหมดแปดคนแปด แปดหน่วยแล้วกันนะครับรวมกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มนะครับก็กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะทำคำเสนอซื้อหุ้นนะครับ ดี วี แปด นะครับที่ราคาห้าสิบหกสตางค์นะตอนนี้เจ็ดบาทสิบเนาะก็ต่ำกว่าราคาบนกระดานค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีซื้อพวก Warrant ด้วยนะครับตัว วอ สอง ก็ไล่ซื้อด้วยเช่นกันนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย เท่าที่ดูรายชื่อทั้งแปดนะครับก็ มาจากหลายกลุ่มนะเขาบอกว่าเป็นกลุ่มทุนนะครับด้าน Bitcoin Treasury จากสหรัฐญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ไทยนะอ่าก็จะรวมกลุ่มกันเข้ามา Take over ในครั้งนี้นะโดยมีตัวหลักก็คือตัวนี้ฮะชื่อว่า Asia Strategy Top Win นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักที่จะซื้ออย่างน้อย สิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอีกเจ็ดเจ้าเนี่ย ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยพวกนี้ก็จะซื้อกันคนละใกล้ๆใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกวาดให้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยคนอยู่หลายคนนะนะครับตัวที่ดังๆเนี่ยจะเป็นเบอร์แปดนะครับชื่อมิสเตอร์ไซมอนมอริส จิโรวิชนะครับเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่ชื่อว่า Meta Planet นะครับอยู่ที่โตเกียวนะครับเขาบอกว่าเขามีฉายาด้วยนะ Michael Saylor แห่งญี่ปุ่นนี่ นะครับก็โอ้โห เคยเปลี่ยนกิจการโรงแรมให้ถือบิตคอยน์จนราคาพุ่ง นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เบอร์หนึ่งนะครับ สองหนึ่งศูนย์ เค Capital เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น บริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับก็ เป็น hedge fund นะ เบอร์หนึ่งเนี่ยเป็น hedge fund แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ในประเทศไทยนะครับก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการ เป็นที่ปรึกษาเรื่องของการลงทุน นะครับส่วนที่เหลือนะก็เป็น Investor เนาะอ่า Moon Inch เนี่ยนะครับมาจากสิงคโปร์ Sora เนี่ยไอตัวนี้มาจาก อะไรเนี่ย มาจาก Solar Venture Cap นะครับอันนี้ก็อยู่ในเอเชีย เนาะอ่ะก็เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะจะได้เข้าใจเกมว่า ตอนนี้เขาทำอะไรนะครับเพราะงั้นลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นช่วงที่ ทางบริษัท ดี วี แปด ก็จะแต่งตั้งที่ปรึกษาการเงินอิสระมาให้คอมเมนต์กับนักลงทุนว่าควรจะขายหุ้นให้กับคนกลุ่มนี้หรือเปล่านะซึ่งเขาตั้งราคาขายแค่ เอ้ยตั้งราคารับซื้อแค่ห้าสิบหกสตางค์ไงแต่หุ้นบนกระดานเจ็ดบาท อืมนะก็เอามาแจ้งเพื่อทราบประมาณนี้แล้วกันเพียงแต่ว่าใครที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยอันนี้ต้องย้ำอีกทีนึงนะว่าหุ้นมันมาจากไม่ถึงหนึ่งบาทนะตอนนี้เจ็ดบาท นะครับก็ ระมัดระวังเล่นกันด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะ